สวัสดีค่ะ มื้อนี้ต้อกับเข้าป่าคือเก่าละจ้า ต้อเข้าป่าตอนนี้5 โมงกว่าจ้า เข้าป่าตอนแรกก็ว่าสิบ่เข้าดอกจ้า เห็นมาดามบ้านนาเพิ่นเก็บเห็ดอ้างต้อแหมจ้า เพิ่นเก็บเห็ดอ้างต้อ ต้อก็เลย
Det är hennes fel att vi är i skogen nu.
เออ
Mm.
เดี๋ยว jag säger så.
Mm, jag sa det på svenska.
<laughs> เอ้ย มาดามบ้านนาเพิ่นเข้าป่าต้อก็เลยต้องแล่นเข้าป่านำตอนแรกว่าสิบ่เข้าจ้ะ ดูค่ะทุกคน ต้อก็ว่าสิมาหาเก็บเห็ดดำล่ะค่ะ แต่ว่าก็เลยมาเห็นเห็ดเหลือง ก็เลยจำเป็นต้องเก็บแล้วค่ะทุกคนค่ะ จริงๆป่านี่ต้อบ่มาจักเที่ยเดะปีนี้ แต่ว่าเพิ่นก็มีคนเก็บอยู่ค่ะ ต้อเลยบ่มา ฝรั่งเพิ่นเก็บขายคือกันจ้ะ ต้อเลยบ่มาเก็บนำเพิ่นให้เพิ่นเก็บเอาค่ะ ว่าสิมาเก็บเห็ดดำ เห็ดดำมันแห้ง เห็ดดำแห้งเบิดแล้วจ้าตอนเนี้ย ต้อให้แฟนต้อมาเก็บเป็นหมู่ค่ะ เป็นเพื่อน เพิ่นว่าเป็น <laughs> มาดามบ้านนาเปลี่ยนผิดว่า
Mm.
เป็นเพราะมาดามบ้านนาว่าเอา เห็ด
Ska jag skälla på Magda?
เอาเห็ดอ้าง เอาเห็ดอ้าง เมียเพิ่นก็เลยได้แล่นเข้าป่าอีก เพิ่นเลยได้พากันเข้าป่าค่ำๆมืดๆค่ะ <laughs> ดูค่ะพอแดดออก พอฝนบ่ตกก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ เห็ดดำ พากันแห้งตายเบิดเลยค่ะ นั่นแห้งตายเบิดเลยจ้ะ โอ้ทุกคน ป่านี้ไม่มีใครมาเก็บเห็ดคันตะแลนเลย ไม่มีใครมาเก็บเห็ดไอ้มันปูเลยอ่ะ ต้อตั้งใจว่าจะมาหาเก็บเห็ดดำ เห็ดมันปูเต็มเลยค่ะ ต้อต้อง โอ้เปลี่ยนใจแล้วเนี่ย เปลี่ยนใจต้องเก็บเห็ดมันปูแล้ว มันไม่เยอะเหมือนป่ามาดามบ้านนานะคะ แต่ว่าไม่มีใครเก็บเลยอ่ะ ต้อก็ไม่ได้หาเก็บเห็ดขายแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ ไม่ได้เก็บเห็ดขายแล้ว แต่ว่าในเมื่อเห็ดมันเยอะเราก็ต้องเก็บนะคะ ดูสิ นู่นเต็มไปหมดเลย เพราะเห็ดราคาถูกไงคะ ฝรั่งเขาก็เลยไม่เก็บเหมือนกับต้อมั้ง ต้อก็คิดว่าอย่างนั้นนะ คนที่เขาเก็บเห็ดขายอยู่ป่าตรงเนี้ย สงสัยเขาก็ไม่เก็บเหมือนกัน อุตส่าห์เราปล่อยไว้ให้เก็บนะเนี่ย เราปล่อยไว้ให้เก็บ ต้อปล่อยไว้ให้เก็บ ต้อไม่มาเก็บไม่มาแย่งเขาไง เขาดันไม่เก็บเลยเนี่ย เต็มเลย เห็ดเต็มป่าเลยเนี่ย ว่าจะมาหาเห็ดดำไปตากค่ะ แต่ต้องเปลี่ยนใจแล้วล่ะค่ะ เห็ดดำมันตายหมดแล้ว มันโดนแดด โดนแดดแค่วันสองวันมันก็แห้งแล้วเห็ดดำ จากนั้นเราเก็บเห็ดเหลืองดีกว่าโลหนึ่ง2 โลก็เป็นตัง ดูค่ะ ดูสิเขาไม่มาเก็บเขาปล่อยให้มันเน่าเลยเนี่ย ดูสิคะเนี่ยดูสิ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่มาเก็บก็ไม่มีคลิปให้ FC ดูนะคะ ก็ต้องวิ่งเข้าป่าหาเห็ด <laughs> จะขายหรือไม่ขายก็ต้องเข้ามาค่ะจะขายหรือไม่ขายก็ต้องเข้ามาเก็บไปให้เก็บให้ FC ดูถ้ามันมี น้อยไม่ขายแล้วก็เอาตากแห้งได้นะคะต้อก็จะตากแห้ง แต่ถ้ามันมีเยอะต้อก็จะไปขายค่ะ แต่ถ้าต้อได้เยอะต้อก็จะขาย มิเก้มิสามีต้อ De inte plocka mycket kantarell här du ser นู่น ทุกคนสามีต้อหอบเห็ดเหลืองมาเต็มเลย
Ja. Fan, ni kanske lite så.
โอ้ prata telefon ค่ะ ดูนู่น นี่ค่ะ เขาเก็บเห็ดมาให้ต่อ มันเต็มเลยอ่ะ
Lite halare som passar bra för vindklippare.
ดูค่ะ De inte plocka älskling โอ้ โต้บอกว่าเขาไม่เก็บเลย อุตส่าห์ ให้ ไม่เก็บก็ไม่เป็นไร เขาอยากให้โต้มาเก็บเขาก็เลยไม่เก็บเนาะถ้างั้นฉะนั้นโต้ต้องหาเก็บเอา ได้ค่ากับข้าวแล้วมันเนี่ย ถ้าได้เยอะก็ได้ค่ากับข้าวแล้วค่ะ หมูเนื้อก็ยิ่งแพงอยู่ด้วย โต้จะอัดคลิปยาวเลยนะคะโต้ทดลองแล้วโต้ก็ลบภาพทำอะไรหมดทุกอย่างแล้วมันก็เครื่องก็ยัง ต่อคลิปไม่ได้ค่ะต่อได้เต็มที่ก็20 24 25 26บางทีก็ต่อได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะ ต่อคลิปยาวไม่ได้เลยค่ะ ไปค่ะเดินไปอุ้ยว่าจะเดินไปหาชาย ตรงนี้ก็มี ว่าจะเดินไปหาสามี โดนคันตะแลนดักไว้ โดนเห็ดมันปูดัก ดอกใหญ่ๆสวยๆ เอ้าโอ้โหนู่นค่ะ ดูเขาเก็บนู่น ส่วนเราก็จะเก็บนี่ นี่ค่ะเริ่มจะแห้งแล้ว ขอบเขาเริ่มแห้งแล้วค่ะเนี่ย ยุงก็เยอะมากเลย
Mycket ljung, ja.
เออมิเกยุง ยุงเยอะ Du kan ta en hink
Nej.
โอลาเฟอร์
Ja. Jag ska inte ha någon egen hink.
เออ
Fort de har töka.
แห้งเร็วมาก คลิปเห็ดจริงๆก็มีแต่มือและเห็ด <laughs> FC เพิ่นว่า FC เพิ่นว่าโอ้นี่คลิปเห็ดจริงๆเพิ่นว่า เห็นแต่มือกับเห็ดไม่เห็นอย่างอื่นเลย
Dessa var inget fina.
Jag ska kan ta detค่ะ Ja, spelar ingen roll, jag ska eller inte.
De var torra redan.
ไม่เจ็บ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 ระวังเด้อระวังเหอะ เขามาเอโบรกกระเม็ดใหม่นะ ยกกูสมยกวินเฮ้เอละหูแม่นบ่ค่ะ FC สิมาบอกให้ตอบไปตรงพุ่นเลยว่าบ่ว่า ต่อสิไปตรงนี้เพราะมันเห็ดหลาย เห็ดเต็มอยู่แม้สิต่อหนีไปทางอื่นพะนะ เตียงใด มาจากชั่วโมงหนึ่งก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ชั่วโมงเดียวก็เอาค่ะ มันบ่เป็นดงคือมาดามเลยเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันโต้ก็พอได้อยู่นะคะนี่ ก็เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่นะคะ เอ้าเจ้ายางเหยียบเห็ดข่อยเพราะไงนี่แหม เดี๋ยวสิร้องเพลงพ่อเนื้อทองให้ฟังเด้อค่ะ เพลงพ่อเนื้อทอง ม่วนเด้เพลงเนี่ย ต้องไปฝึกร้องก่อนต่อมักหลาย เห็ดดำแล้วก็เอา ถ้าเยอะก็เอา จะเยอะจะน้อยก็ต้องเอานะคะ นี่ นี่ค่ะตรงที่อยู่มอสอย่างนี้มันสิบ่ แห้งเนาะค่ะ มันจะไม่แห้ง เก็บทันก็ทันเก็บบ่ทันก็แห้งเบิดเด้อค่ะ เก็บบ่ทันก็เอาไปตากบ่ทันจ้ะมันสิแห้งเบิด เพราะว่าทั้งอาทิตย์มันจะแดดค่ะมันจะไม่มีฝนเลย ถ้าแห้งแล้วก็อดเก็บตาก เหมือนกับเห็ดเผิ่งนะ ว่าแต่สิเอาเห็ดเผิ่งตาก เห็ดเผิ่งตาก เห็ดเผิ่งต้มก็บ่ได้เก็บจ้ะ För jag ska plocka trattkantarell. Du kollar kantarell, jag plockar trattkantarell. เยอะ eller hur? Mycket eller? โอ้ เห็ดแห้งหมดเลยค่ะ ดูสิ เห็ดทัดแห้งหมดเลย ต่อเบิ่งค่ะ ต่อแห้งต่อก็เอาค่ะ เพราะว่าต่อสิเอาไปตากนะจ๊ะ นี่ค่ะ ขายาวๆ ถึงเราจะเก็บไว้เล็กๆ อย่างเงี้ย มันก็บ่รอดแล้วค่ะ ไม่รอดแล้ว ตายหมดแล้ว อย่างเงี้ยก็ไม่รอดแล้วค่ะ ปีนี้ถ้าไม่รีบเก็บตากแห้งก็ไม่ได้แล้ว ต่อว่านะ เพราะว่าต้องรอฝนอีก ถ้าฝนไม่มาก็คือแย่เลย ถ้าฝนไม่มาก็แย่เลย ไม่ได้แน่ ถ้าจะเก็บขายคงไม่ได้ขายหรอกค่ะ เพราะว่ามันแห้งหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ก็ไม่ทุกป่านะคะ เห็ดก็แห้งไม่ทุกป่านะ ดูสิ อวบๆ ขาวๆ ขาขาวๆ ใหญ่ๆ ก็ยังตากได้อยู่ มันตากแห้งในป่าให้เลย ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสดใสดังจันทร์ฉาย โอ้ ถ้ามาไม่ทันแห้งเสียดายหมดเลย ถ้าไม่มาวันนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เอาไม่ได้เลยนะเนี่ย ดีแล้ว มาดามบ้านนายั่วเรา เล่นไลฟ์สดยั่ว ยั่วต้อ ท้าทายต้อให้ต้อดูตาโตๆ ด้วยนะ อือหือ ท้าทายตลอดเลยนางอะ แหม ไม่ค่อยได้เข้าป่านะ ไม่ค่อยได้เข้าป่า แต่ท้าทาย <laughs> มาดามบ้านนาเอ้ย เจ้าเนี่ย เจ้าได้เข้าป่าไม่สะใจเหมือนค่อยหรอกจะบอกให้ ค่อยนี่ได้เข้าป่าแบบสะใจ เพราะว่าค่อยทำงานอยู่ใกล้ป่าเห็ด ไม่ต้องนั่งรถไกลค่ะ ต้อทำงานอยู่ใกล้ป่าเห็ดค่ะทุกคนค่ะ ป่าเห็ดต้ออยู่หลังโรงงานเอง แต่จริงๆเราก็หยุดเก็บมาหลายวันแล้วนะคะ แต่ต้อก็ยังมีคลิปให้ FC ดูอยู่นะคะ จริงๆต้อหยุดเก็บมาหลายวันแล้วค่ะ ดูค่ะ เป็นแถวเลย เห็ดดำค่ะ เพราะว่าคลิปเก็บเห็ดเหลืองอ่ะ คลิปเก็บเห็ดเหลืองต้อยังเต็มอยู่เลยค่ะ ต้อก็ทยอยลงเรื่อยๆนะ แต่ต้อก็จะหาเก็บ ถ้ามันจะหมดจริงๆ ต้อก็ต้องวิ่งเข้าป่าหาทำคลิปให้ทุกคนดูค่ะ จะได้เพลินๆกันไม่เหงากันนะคะ ฟังเสียงต้อแบบคนพูดมากสักหน่อย <laughs> หยุดพูดแป๊บหนึ่งนะคะ เอาสามีต้อเรียกต้อว่าตรงนี้ทัดเยอะอะ เดี๋ยวต้อบอกว่าตรงนี้ก็เยอะเหมือนกัน ฉันเก็บตรงนี้ก่อน มันตากในป่าให้ต้อแล้วค่ะ มันตากแห้งในป่าให้ต้อแล้ว โอ้ย กล้องก็ได้ลื่นลงลื่นลง มันติดหน้าอกค่ะ หน้าอกอันซิลิโคน หน้าอกซิลิโคนซะแล้วมันติดซะแล้วมันไหลลง <laughs> ฮ่าฮ่าต้องขอโทษค่ะที่พูดคำเมื่อกี้ออกไปนะคะ ต้องขอโทษนะคะ ลืมคิดค่ะ บางครั้งเราก็ลืมคิดไปหน่อยนึง แต่ตัดคลิปไม่ได้แล้วค่ะ ตัดออกไม่ได้แล้ว เพราะว่าต้อทำคลิปยาวเลยต้องขออภัยด้วยนะคะ บางอาจจะเป็นคำไม่สุภาพหรือยังไงต้อก็ไม่รู้นะคะ แต่มันก็คงไม่น่าเกลียดนะ ต้อว่าคงไม่น่าเกลียด ก็พูดกันเล่นๆเพลินๆไปค่ะเห็ดเหลืองก็เต็มเลยเขาไม่มาเก็บกันโอ้ my god ต้อต้องบอกโอ้ my god ก่อนนะคะ สามีต้อบอกว่า มาเก็บเห็ดทัดตรงนี้ มันเยอะว่ะ ดูสิทุกคน เต็มเลยค่ะเงี้ยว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 ดีใจจังเลยค่ะโอ้โหเยอะมาก เก็บก่อนทีเนี้ย กล้องอึ๊บเอากล้องใส่หน้าอึก มันสวยนะเนี่ย ตรงนี้ธรรมดาตัวบ่เคยเห็นว่ามันหลายจังซี่จักเที่ย ตัวแชะภาพเรื่อยเด้ เนี่ยคันเก็บขายมันต้องเปียกๆจังซี่จ้ะ มันจังสิได้น้ำหนัก แต่เบาๆนี่โอ้ยเก็บเหนื่อยเปล่า แป๊บนึงนะคะต่อแต่งกล้องก่อน อุ้ยคุกเข้าอีกแล้ว ถนัดถอนเราขึ้นมาตัดเนาะจ้ะ ถนัดใครถนัดมันถนัดอีชั้นต่างหากนะคะ เห็ดดำเห็ดดำเนี่ยราคาเท่ากับเห็ดเหลืองเลยนะคะเนี่ยค่ะ ราคาเดียวกัน แต่จริงๆก็เก็บขายได้นะคะทุกคนเก็บเห็ดเหลืองมากเก็บเห็ดดำมากก็เป็นเงินเหมือนกัน เป็นเงินหมดทุกอย่าง ขายได้ทุกวันถ้าจะขายนะคะ ถ้าจะขยันเข้าเก็บก็ช่วงนี้แฟนโต้เขาเหนื่อยค่ะ แฟนโต้เขาเหนื่อยเขาเลยขอแบบว่าฉันขอพักก่อนในช่วงที่เห็ดมันถูก เขาเหนื่อยเขาทำงานปีนหลังคามาก นู่นค่ะเต็มเลย คลิปนี้เป็นคลิปเห็ดดำนะคะ คลิปเก็บเห็ดดำ ทำให้ทุกคนดู คลิปยาวไปเลย ยาวไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เก็บมันๆจ้า Kantarell var mycket också eller ที่รัก Mycket kantarell också. หาวหิ้งหนู พูดนะ เห็ดคันตะแลนก็เต็มอยู่จ้าได้เครื่องถังแล้ว มาแป๊บเดียว ตั้งใจมาเก็บเห็ดดำแต่เห็ดเหลืองก็บ่มีคนเก็บแม่จ้า แต่เป็นแบบนี้มื้ออื่นต่ออาจสิมาหาเบิ่งเห็ดเหลือง Förut jag aldrig ser här harทัด kantarell.
Nej.
Bara du som plockar här eller? Ja.
Jo, men fan vill i knä lite för jag gör så infernaliskt ont i ett knä.
Jag också ont knä. Ah, men det inte passar va? Passar inte när Camilla här. Måste bära. Jag aldrig ser ta kantarell här. Mycket.
Nej.
Du också eller?
Jag har ju sett, men inte så mycket som det var nu.
Mhm. Oh, vad är det har in min öga?
Troligtvis älgrus.
Nej, men det är klia. หลายเลยจ้ะ Jag vilken går bi pengarnaเนี่ย Eller hur?
Mm.
Men jag plockar är lut ej gammalt mycket in ner torka. Samma pris, ja.
Vet inte.
Jag går samma pris med kantarellen.
Ja, jag sa jag vet inte vad det ligger på nu för jag har inte fått några, ja, på länge.
<laughs> Mm. Mm. Måste.
Den här mycket, det de inte klippa träd där uppe. Jättemycket samma här. Jag plockar flera påsar. หลายจะหลาย โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย เก็บมันเลยค่ะ เก็บมัน บ่ต้องหยัง วางมีด ดึงเอาแล้วก็เด็ดขาทวนๆ เลย ถ้าคลิปจุดจบหม่องใดก็ คันมันเป็นจุดปุดเลย มือก็แสดงว่ามือต้อไปโดนนะคะ ไปโดน บ่ได้จบคลิปแบบสวยงามนะคะ ต้อก็สิบอกตอนนี้เนาะค่ะ บอก FC ไว้ ว่าทำไมมาปุ๊บปั๊บ ไปปุ๊บปั๊บ งงๆ ถ้ามันหายไปยังไงก็ไม่ต้องงงนะคะ FC ขา คือแบบว่า มันปิดไปเองอัตโนมัตินะคะ มันปิดไปเองอัตโนมัติ แล้วก็จะกลายเป็นคลิปหนึ่งเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ 22 นาทีแล้วค่ะ 22 นาที ต้อก็จะให้ดูนี่ ได้เยอะมากเลยค่ะ ได้เกือบครึ่งถังแล้วค่ะ เก็บกลุ่มนี้ได้เกือบครึ่งถังแล้วเนาะ ไปเก็บต่อตรงข้างหน้านี่ค่ะ ไปทางฝั่งนั้น มาแป๊บเดียวก็ได้เห็ดเยอะแล้ว ส่วนสามีต้อก็เก็บเห็ดเหลืองได้เยอะเหมือนกันค่ะ ได้หนึ่งคลิปให้ FC ดูแล้วค่ะ วันนี้เก็บเห็ดดำนะคะ เก็บเห็ดดำให้ FC ดู เก็บมันๆ ค่ะ นู่น เป็นแถวไปนู่นเลยค่ะ เป็นแถวไปนู่นเลย ได้เก็บเห็ดดำเพลินแล้ว เมื่อวานไปไม่เยอะเท่าวันนี้ ถ้ามันเปียกอย่างนี้ก็จะตากแห้งยากหน่อย นี่ค่ะ คลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องค่ะ นี่ส่วนแฟนต้อเก็บเห็ดเหลืองก็ได้เยอะเหมือนกันค่ะ ได้ต้อก็ได้เห็ดดำนะคะ ได้เยอะเหมือนกันวิ่งเข้าป่า1 ชั่วโมงแล้วค่ะ คลิปนี้ต้อก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ต้อหน่อยนะคะ และแฟนต้อค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ